รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่น Phasmophobia กันอีกแล้วเราจะมาเล่นแบบNo Evidence กันนะครับคูณ10เพิ่มความโหด อันไหนวะ นี่แหละคูณ10 setting ผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จิ้ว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  ใครอยากลองคัดลอกไปเล่นก็ลองดูนะ ง่ายดี และด่านที่เราก็จะมาเล่นนะครับก็คือด่านแรก ก่อนนะครับเอาสัก โอเคครับเราเข้ากันมากันแล้วไหม สิ่งที่เราจะไปนะครับไฟฉาย ธูป cruci ไม้ขีดแช็กแล้วก็ เฮสเกียนะครับโอเคเราจะถือ crucifix เข้าบ้านนะครับ โอเคนะ1 2 3 เปิดไฟโอเค สวย สไตล์การเล่นผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเราจะแอบในตู้ก่อนรอบแรก อุ้ยมาเลยเหรอ เดินช้านะครับ โอเค ไม่น่าใช่พวกนี้ ทดสอบโยคาย กระพริบปกติ จับเวลาด้วย แปลของ วิเปิดไฟเองนะครับได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ ไม่ใช่เมย์ ตอนนี้เหลือเวลา ประมาณแป๊บหนึ่ง โอเค ทิ้งกล้องไว้ก่อน ตอนนี้เป็นเวลาที่ demon ออกล่าได้กันตอนนี้ไม่ใช่ demon ไม่ใช่โยไก่ตามถูกไม่ใช่ Revenant ไม่ใช่จิน จินต้องพุ่งใส่ละ ปิดคัทเอาท์ด้วย โอเคไม่ใช่สปิริตนะครับ ไม่ทันแน่เลย เดี๋ยวมา ลาไว้ซะด้วย โอเค เหยียบเกลือโอเค Jesus โอ้เปิด โอเค เฮ้ย โอเค มันไม่ใช่เฉด ไม่ใช่ เรด ไม่ใช่เบนชีนะย้ายตามไม่ได้ อาจจะเป็นกอโยก็ได้ อ่ะเดาเลย เกิดแต่ที่เดิมๆอ่ะ ไม่กอโยก็โปรโตไกด์นะผมว่าโอเค ถ้าถูกก็ถูกไม่ถูก ก็ไม่ถูกกันแหละ โปรโตไกด์ โอเคไป โอเคครับเข้ามา แนวกันแล้วนะ เหมือนเดิมเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เออว่ะ headgear ก็มีนี่ว่ะ ก็จะหยิบไฟฉายตลอดทำไมวะเนี่ย เหมือนเดิม กันแม่งสปอนห้องนี้ จุดนี้เป็นจุดแอบที่ดีที่สุดละ มาถูกไม่ใช่โยไก่ โยนของข้างเลย โอ้โห ปึ๊บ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 โอเค โอเคนี่ก็โดน โยนของ เอาแล้วไงเจอตัวตึงไง โอเค โอ้มาแล้ว โอเคแต่ผมรู้แล้วตัวอะไร นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะว่าตอนนี้ตัวอะไรถ้าใครรู้ อ๋อเรียบร้อย สปิริตนั่นเองนะครับ3 นาทีแล้วอะ ได้ 2,000 โคตรน้อยเลย โอเค อ่ะอีกสักรอบหนึ่งนะครับเอาเป็น แก้มือด่านแรกแล้วกันนะ โอเคครับมา เกมที่3เล่น เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเค กุญแจโอเคปิดเปิดโอเคโอเคไป เร็ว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 ปล่อยผมปล่อยผม โอเคนะครับสูตรเดิมนะ1 2 3เปิดเปิดปิดไม่โดน โอเค โอเค อันนี้คืออะไร เห็นท้องฟ้าในบ้านด้วย
อาจารย์ตัวเอง
ไม่มีกล้อง ไม่ใช่เฉด อุ้ย ยืนบ่อยเกิน ดูไม่ออกเลยฮะ โอเค นั่นก็ไม่ใช่พวกนี้ สงสัยวันนี้อยู่ ยังมีเวลาอยู่ โอเค ตอนนี้ demon ล่าได้แล้ว ไม่ใช่ demon นะ ไม่ใช่โยไก ไม่ใช่เนเวแลน เก็บ stack ได้ Twin ก็เก็บได้ โอเค กระพริบปกติ ไม่ใช่กอโยนะ เปลี่ยนที่เกิดได้ด้วย ไม่ใช่สปิริต ไม่มาลิง ไม่ใช่ อุ๊ย มันจับประตูหลายอันจังอะ โอเค ชิคเค เหยียบเกลือนี่หว่า เสียงตีนยังชัดเจน โอเค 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 เอาได้ องเรียวชัดๆ โอเคเรารู้แล้วนะคือตัวอะไร เพราะฉะนั้นออกแม่งไม่สนละ โอเคเราได้ตัวแล้วนะครับ ถึงเราจะพลาดเกมแรกไม่เป็นไร ช่างมัน เรียบร้อย 2 ใน 3 เกมก็ยังดีนะครับคุณผู้ชม แม่ 3,500 โอ้อร่อยเลยกู ไหนดูดีได้แล้วไหมไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีของให้ซื้อเลย มีให้อัปเกรดแต่เป็นของที่ยังไม่ได้ใช้อะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วกัน 2-3 เกม 3 เกมจับไม่ได้ 1 ไม่เป็นไรนะชิวๆจบคลิปแล้วครับ บ๊ายบาย